สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมครับ วันนี้นั้นคณิตสกิดต่อมนะครับนำเอาข้อสอบภาคกนะครับที่เป็นคณิตศาสตร์ ของสพฐนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาเฉลยฝากกันนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วย แล้วก็ผมได้เอาเอกสารนะครับเป็นไฟล์ดาวน์โหลดนะครับอยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปยังไงถ้าใครสนใจก็ไปดาวน์โหลดไว้ศึกษากันนะครับ สำหรับข้อนี้นะครับโจทย์นั้นมีการกำหนดลักษณะของตัวเลขที่เป็นลักษณะเหมือนเลขยกกำลังมาให้เรานะครับวิธีการก็คือเดี๋ยวเราจะต้องทำตัวเลขที่เป็นฐานนะครับให้เท่ากันก่อน นั่นก็คือตัวนี้นะครับยี่สิบเจ็ดเนี่ยเราสามารถมองให้เป็นสามยกกำลังสามได้แล้วก็มี x บวกหนึ่งนะครับที่เป็นตัวยกกำลังของเขาไว้อยู่แล้วถูกต้องไหมครับนำมาเท่ากับแปดสิบเอ็ดตัวนี้ เรามองให้เป็นสามยกกำลังสี่นะครับแล้วก็มียกกำลังสาม ตัวนี้นะครับที่อยู่ด้านบน จากตัวนี้เราจะเห็นว่าฐานของเราในนะครับที่อยู่ตรงนี้มันจะเป็นเลขสามเหมือนกันแล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นการที่ตัวเลขทั้งสองฝั่งจะเท่ากันได้เนี่ยถ้าฐานก็คือเลขสามเท่ากันเราจะสรุปได้ว่าเลขชี้กำลังด้านบนจะต้องเท่ากันดังนั้นนะครับสรุปได้เลยว่า สามเอ็กซ์ อ่า สามที่คูณอยู่กับ x บวกหนึ่งนะครับจะมีค่าเท่ากับสี่ที่คูณอยู่กับสามตัวนี้นะครับจากนั้นเราลองกระจายตัวเลขสามเนี่ยเข้าไปในวงเล็บครับเราจะได้คำตอบก็คือบริเวณนี้จะเป็น สามเอ็กซ์ นะครับบวกกับสามมีค่าเท่ากับสิบสองครับ จากนั้นย้ายสามนะครับไปลบฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น สามเอ็กซ์ ที่เท่ากับสิบสองลบออกด้วยสาม คำตอบก็คือ สามเอ็กซ์ นะครับมีค่าเท่ากับเลขเก้านั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราย้ายสามไปหารนะครับจะพบว่าตัวนี้ก็จะกลายเป็นเก้าหารด้วยสามครับซึ่งทำการตัดทอนบึ๊บบึ๊บบับตรงนี้ ก็จะออกมาเป็นเลขสามนั่นเองมันคำตอบข้อนี้อยู่ในช้อยข้อที่หนึ่งนั่นเองโอเคนะครับ สำหรับท่านใดที่นะครับไม่ถนัดวิธีการคูณกระจายเข้าไป หรืออาจจะลืมวิธีการนะครับข้อนี้นั้นจริงๆนะครับประเด็นตรงนี้ถ้าเราได้ออกมาตัวนี้เป็นสามนะครับ ในวงเล็บคูณด้วย x บวกหนึ่งเท่ากับฝั่งนี้คือสิบสองเนาะจริงๆเลขสามที่คูณอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถย้ายสามเนี่ยไปหารก่อนได้มันจะกลายเป็น x บวกหนึ่งเนี่ยมีค่าเท่ากับ สิบสองหารด้วยสามนะครับซึ่งจะเท่ากับสี่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น x บวกหนึ่งมีค่าเท่ากับสี่ย้ายหนึ่งไปลบ x ของเราก็จะได้สามเช่นกันเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็มีวิธีการพิจารณาอยู่สองแบบแบบนี้ โอเคนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูในข้อที่สองกันข้อที่สองเนี่ยเป็นลักษณะของ root square root ซ้อนกัน แน่นอนว่าข้อไหนที่เราสามารถพิจารณาคำตอบได้ก่อนนะครับเราก็จะมาพิจารณา ข้อนี้นะครับถ้าเราสังเกตที่ตัวเลขที่อยู่ด้านในสุดก็คือบริเวณแปดสิบเอ็ดตัวนี้ที่อยู่ใน square root นะครับเราจะพบว่า square root แปดสิบเอ็ดเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ square root ที่เป็นลักษณะของเก้าคูณเก้าข้างใน แน่นอนว่าถ้าเก้าคูณกันสองตัวได้แบบนี้เราก็จะถอดรากออกมาคำตอบก็คือเก้านั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวนี้ทั้งก้อนนะครับก็จะเป็นมีค่าเท่ากับเลขเก้าเพราะฉะนั้นถ้าเราลองมาเขียนคำตอบก็จะกลายเป็น square root ห้าตัวนี้นะครับบวกกับ square root ยาวๆที่เป็นลักษณะของเจ็ด และบวกกับ root แปดสิบเอ็ดตัวนี้ก็จะกลายเป็นเลขเก้าเรียบร้อย ซึ่งสองตัวนี้นะครับถ้าเราลองเอามาบวกกัน แบบนี้นะฮะ ตัวนี้รวมกัน ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบหก ถูกต้องไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น square root ห้า บวกกับตัวนี้ทั้งหมดจะกลายเป็น root สิบหก นั่นเอง พิจารณาที่ root สิบหก นะฮะ root สิบหก เนี่ยถ้าเราพิจารณาก็จะกลายเป็น สี่คูณสี่ ได้ ถูกต้องไหมฮะ ดังนั้นการที่ สี่ คูณกัน สอง ตัวใน square root เนี่ยหรือรากที่สองเนี่ยเราก็จะถอดรากได้เป็นเลขตัวนั้นออกมา ก็คือเลขสี่ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับเราก็จะเปลี่ยนตัวนี้ให้กลายเป็นเลขสี่ โอเคไหมครับ ดังนั้นตัวนี้มีค่าเท่ากับ สี่ นั่นเอง ห้า นะครับบวกกับ สี่ ที่อยู่ข้างใน root นี้ จึงทำให้เราได้ว่าคำตอบของตัวนี้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ square root เก้า แน่นอนว่า square root เก้า มีค่าเท่ากับ สาม คูณ สาม ที่อยู่ใน root ดังนั้นถอดรากออกมาได้เลข สาม นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้นะครับยังตอบ สาม เช่นเดิม โอเคนะครับ ไปต่อในข้อนี้นะครับ ข้อนี้นั้นเป็นลักษณะของตัวเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มีคำว่าของ ซึ่งแน่นอนว่าถ้านะครับเราเห็นคำว่าของตัวนี้สมัยที่เราเรียนอนุบาลสองนะฮะเราจะรู้ว่าของเนี่ยคือคำว่าคูณหรือเครื่องหมายคูณของเรานั่นเอง ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้น สิบเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้มองเป็น สิบ ส่วนร้อยนะครับ คูณกับ สิบ ตัวที่สอง ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มองเป็น สิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย เช่นเดิม แล้วก็คูณด้วย หนึ่งพัน นั่นเอง แบบนี้นะครับ ทีนี้หลักการคูณเนี่ยนะครับ หลักการคูณเศษส่วนเนี่ยเราจะเอาตัวบนคูณบน ดังนั้น ตรงนี้เปรียบเสมือนว่าเป็นลักษณะของตัวบนนะครับ นั้นเราเอาตัวบนคูณกันก็จะกลายเป็น สิบ คูณ สิบ แล้วก็คูณกับอีก หนึ่งพัน แบบนี้นะครับ ในขณะที่บริเวณเลขด้านล่างก็จะมี หนึ่งร้อย คูณกับ หนึ่งร้อย ถูกต้องไหมฮะ ดังนั้นก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อย คูณ หนึ่งร้อย แบบนี้ นั้นคำตอบตัวบนนะครับ หนึ่งพัน คูณ สิบ คูณ สิบ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งแสน นั่นเอง ถูกต้องไหม ในขณะที่ข้างล่างนะครับ หนึ่งร้อย คูณ หนึ่งร้อย ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่น เพราะฉะนั้นตัวนี้เราสามารถเอา ศูนย์ ตัดทอน ศูนย์ ศูนย์ ตัด ศูนย์ อะจึบ อะจึบ อะจึด อะจึด นั้นคำตอบของเราออกมาก็จะเหลือแค่เลข สิบ ในช้อยข้อขอควายนั่นเอง โอเคนะครับ มาต่อในข้อของอัตราส่วนกันบ้างนะครับ โจทย์ข้อนี้นั้นเป็นลักษณะของอัตราส่วน สาม ตัวนั่นก็คือมี A ต่อ B ที่โจทย์กำหนดมา แล้วก็ให้ B ต่อ C มานะครับ ซึ่งตัวนี้เราจะเห็นว่ามี B นะครับเป็นตัวเชื่อมของทั้งสองอัตราส่วนนี้ แต่จะเห็นว่าตัวเลขนะครับทั้งสองที่เนี่ยยังไม่เท่ากันดังนั้นเราจะพิจารณากันก่อน อันดับแรกนะครับพิจารณาที่ A ต่อ B ก่อน แน่นอนว่า A ต่อ B มีค่าเท่ากับ ห้า ต่อ เจ็ด ในขณะที่ตัวที่สองก็คือตัวนี้นะครับ B ต่อ C เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ สามจุดห้า ต่อด้วย สี่จุดห้า จะเห็นว่าตัวที่เป็นตัวเชื่อมของเราเนี่ยคือตัว B แต่ค่าของ B ตัวนี้นะครับก็คือ เจ็ด กับ สามจุดห้า เนี่ยยังไม่ได้เท่ากัน ดังนั้นเราจะเทียบกันโดยตรงไม่ได้ เราจึงต้องอาศัยมองว่าเอ๊ะ สามจุดห้า เนี่ยเราสามารถคูณเลขสองเข้าไปได้ ดังนั้น สามจุดห้า คูณสอง จะกลายเป็น เจ็ด ถูกต้องไหมครับ ทีนี้เวลาเราคูณอัตราส่วนเนี่ยเราต้องคูณทั้งสองตัว ดังนั้น สี่จุดห้า จะต้องถูกคูณสองเข้าไปด้วยเช่นกัน ดังนั้น สี่จุดห้า คูณสอง จะกลายเป็นเลขเก้า จะเห็นว่านะครับ ตัวนี้จะกลายเป็นเลขเจ็ดแล้วซึ่ง b ของตัวหน้าที่อยู่กับ a เนี่ยก็เป็นเลขเจ็ดเหมือนกัน ตอนนี้ต่างคนต่างเป็นเจ็ดแปลว่าเราสามารถที่จะเชื่อมอัตราส่วนห้าต่อเจ็ดแล้วให้เจ็ดตัวนี้นะครับส่งต่อเชื่อมมาที่เก้าได้ จึงสรุปคำตอบได้อย่างสวยงามว่าข้อนี้นั้น a ต่อ b แล้วก็ต่อ c ก็จะกลายเป็น a เท่ากับห้า b เท่ากับเจ็ดแล้วเจ็ดต่อ c ก็คือเลขเก้าแบบนี้เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือห้าต่อเจ็ดต่อเก้านั่นเองโอเคนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูในข้อที่เป็นลักษณะของเศษส่วนซ้อนเศษส่วนแล้วก็มีลักษณะของการคูณกัน แน่นอนว่าถ้าเป็นลักษณะของการคูณกันนะครับเราก็จะพิจารณาแบบนี้ครับการคูณเศษส่วนนั้นมีหลักการคูณอยู่ว่าเอาบนคูณบนวันตัวเลขทั้งหมดที่อยู่ด้านบนบริเวณนี้เราจะเอามาคูณกัน นะครับแล้วก็ตัวที่อยู่ด้านล่างที่เป็นตัวส่วนตัวนี้เราก็จะเอาไว้คูณกันเช่นกันงั้นคำตอบของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ หนึ่งส่วนสี่เนี่ยจะคูณอยู่กับหนึ่งส่วนเจ็ดด้านบนแล้วก็คูณอยู่กับหนึ่ง แล้วก็จะหารด้วยทั้งหมดนี้นะครับข้างล่างก็จะมีหนึ่งส่วนเจ็ด คูณกับหนึ่งส่วนแปด แล้วก็คูณกับหนึ่งส่วนห้าแบบนี้นั่นเองอ่าทันไหมครับจากนั้นเราจะเห็นว่าตัวบนนะครับกับตัวล่างเนี่ยมีตัวที่เป็นเลขหนึ่งส่วนเจ็ดคูณอยู่ทั้งบนและล่างดังนั้นตัวนี้เราสามารถที่จะตัดทอนกันออกไปได้ก่อนเลย เพราะฉะนั้นด้านบนเราจะพบว่าเหลือแค่หนึ่งส่วนสี่คูณอยู่กับหนึ่ง ดังนั้นหนึ่งส่วนสี่คูณกับหนึ่งนะครับผลลัพธ์ของเราก็จะออกมาเป็นหนึ่งส่วนสี่นั่นเองถูกต้องไหมครับหารด้วยใครเอ่ยหารด้วยเหลือแค่หนึ่งส่วนแปดคูณอยู่กับหนึ่งส่วนห้าเพราะฉะนั้น ลักษณะของการมองย่อยของตัวนี้นะครับบนคูณบนล่างคูณล่าง ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนด้วยสี่สิบนั่นเอง ทีนี้เราจะเห็นว่าการหารในลักษณะนี้ มันมองค่อนข้างยากถูกต้องไหมครับดังนั้นถ้าเราจะเอามาเขียนใหม่หนึ่งส่วนสี่หารด้วยหนึ่งส่วน สี่สิบตัวนี้เราจะมองเป็นหนึ่งส่วนสี่ หารก็ใช้ลักษณะของการหารแบบใส่เครื่องหมายหารเลยนะฮะ แล้วก็มองเป็นหารด้วยหนึ่งส่วนสี่สิบแบบนี้ ทีนี้ตั้งแต่อนุบาลสองที่เราเรียนมานะครับเราจะพบว่าเครื่องหมายหารเราสามารถเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณได้ โดยวิธีการก็คือตัวหน้ายังให้คงไว้เหมือนเดิม แต่ตัวที่อยู่ด้านหลังตัวนี้นะครับจะต้องกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษเพราะฉะนั้นตัวนี้แทนที่จะเป็นหนึ่งส่วนสี่สิบก็มองเป็นสี่สิบส่วนหนึ่งแบบนี้ จากนั้นการคูณเศษส่วนเอาบนคูณบนเอาล่างคูณล่างก็จะกลายเป็นสี่สิบ หารด้วยข้างล่างคือสี่คูณหนึ่งได้สี่เห็นไหม ตัดทอนบึ๊บบึ๊บบับตรงนี้ฮะเตะกันบึ๊บบึ๊บบับออกมาจระเข้ฟาดหางปั้ว <laughs> ออกมาตรงนี้จะกลายเป็นเลขสิบเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้จึงสอบจึงตอบสิบนั่นเองนะครับโอเคนะ ต่อมานะครับเรามาดูในโจทย์ข้อนี้นั้นโจทย์ข้อนี้เขากำหนดว่าเลขจำนวนหนึ่งนะครับหารด้วยแปดแล้วเหลือเศษสองนะครับสี่เท่าของเลขจำนวนนั้นเนี่ยหารด้วยแปดจะเหลือเศษเท่าไหร่ ข้อนี้นะครับมีวิธีการพิจารณาอยู่ อันดับแรกมองง่ายๆก็คือว่าเราหาจำนวนหรือตัวเลขที่สามารถที่จะหารด้วยแปดแล้วเหลือเศษสอง นั้นตัวเลขที่จะสามารถมองเห็นในลักษณะนี้ก็คือเลขสิบนั่นเองถูกต้องไหมครับ เลขสิบนั้นมีคุณสมบัติอยู่ว่าถ้าเราเอามาหารด้วยแปด สิบ หารด้วยแปดเนี่ยนะครับจะออกมาเป็นผลลัพธ์ก็คือผลลัพธ์ของเราก็คือหนึ่ง นะครับตัวหารก็คือแปด แล้วเราจะบวกกับเศษ ถูกต้องไหมฮะดังนั้นตัวนี้นะครับคุณครูจะเขียนออกมาให้เห็นว่าสิบเนี่ยจะเท่ากับหนึ่งคูณแปดแล้วบวกสองซึ่งสองเนี่ยก็คือเศษนั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวนี้ตัวที่เราจะพิจารณาก็คือเลขสิบนะครับโจทย์อ่านต่อมาเขาบอกว่าสี่เท่าของเลขจำนวนนี้ นั่นก็คือตัวนี้ก็คือเป็นสี่คูณกับอยู่กับสิบนั่นเอง แน่นอนว่าสี่คูณอยู่กับสิบก็จะกลายเป็นสี่สิบถูกต้องไหมครับการที่เราเอามาหารด้วยแปดอีกทีเพราะฉะนั้นถ้าเราลองท่องก็จะกลายเป็นห้าคูณแปดเท่ากับสี่สิบ ดังนั้นห้าคือผลลัพธ์ของเราถูกต้องไหมฮะ ห้าคือผลลัพธ์ แปดคือตัวหาร แล้วตัวนี้จะคือเศษซึ่งเศษคือศูนย์เพราะว่าห้าคูณสี่ได้ยี่สิบเรียบร้อยไปแล้ว ห้าคูณแปดได้สี่สิบเรียบร้อยไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบตัวนี้เศษของเราก็คือศูนย์นั่นเอง โอเคไหมครับดังนั้นวิธีการมองของข้อนี้เราก็จะพิจารณาที่การคำนวณหรือคำนึงถึงตัวเลขอันดับแรกก็คือตัวเลขที่สามารถที่จะเข้ากับโจทย์ประเด็นแรกได้ก่อน จากนั้นก็นำมาสู่ขั้นตอนวิธีการพิจารณาในขั้นต่อไป เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับคำตอบก็จะไปอยู่ในช้อยข้อกอไก่นั่นเองโอเคนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูในข้อที่เป็นลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าบ้างนะครับ โจทย์ข้อนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับบอกว่ามีพื้นที่อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบตารางเซนติเมตรนะครับแล้วก็มีความยาว ของด้านยาวนะครับกว้างกว่าด้านกว้างอยู่ที่สองเซนติเมตรจงหาความยาวรอบรูปอ่าเพราะนั้นวิธีการพิจารณาของข้อนี้ก็คือ เราอาจจะต้องอาศัยการวาดรูปสักเล็กน้อยนะครับเพื่อที่ จะให้เห็นภาพว่าข้อนี้มันมีวิธีการพิจารณาอย่างไรกันบ้าง อันดับแรกนะครับแน่นอนว่าด้านยาวยาวกว่าด้านกว้าง เพราะฉะนั้นด้านยาวก็ควรจะเป็นอะไรครับถ้าเราลองกำหนดก็จะกลายเป็น x บวกสองอ่าตัวนี้ก็จะยาวกว่าด้านกว้างที่เป็น x แล้วเรียบร้อย ดังนั้นสูตรการหาพื้นที่นะครับของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะงั้นข้อนี้นะครับสูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือเราจะนำเอากว้างใช่ไหมครับมาคูณกับด้านยาวนั่นเองเพราะแน่นอนว่าข้อนี้นั้นถ้าเราลองพิจารณานะครับโจทย์นั้นกำหนดมาให้แล้วว่าตัวนี้คือหนึ่งร้อยยี่สิบที่เป็น พื้นที่ถูกต้องไหมครับทีนี้แน่นอนว่าถ้าเราลองเอาตัวนี้มาลองพิจารณาเราจะเห็นว่า ตัวเลขสองตัวนี้จะมีลักษณะห่างกันอยู่แค่สอง เลขอะไรนะที่จะคูณกันแล้วมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบและห่างกันเพียงแค่สองคำตอบก็คือกว้างต้องเป็นสิบ และคูณความยาวก็ต้องเป็นเลขอะไรครับ สิบสอง ถูกต้องไหมครับ ข้อนี้ถ้าเราใช้วิธีการนี้นะครับเราจะสามารถมองเห็นตัวเลขได้อย่างง่ายเนื่องจากว่าโจทย์จริงๆไม่ได้ยากมาก เพราะว่าเป็นลักษณะของการพิจารณา ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับดังนั้นเราสามารถมองตัวเลขที่คูณกันออกมาได้เลยเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าข้อนี้คำตอบของเราก็คือ ความกว้างของเราจะต้องเป็นเลขสิบ ความยาวของเราตัวนี้นะครับก็จะต้องมีค่าเท่ากับสิบสอง ดังนั้นความยาวรอบรูปตามที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับเราก็จะต้องเอาสิบ บวกกับสิบสอง บวกกับสิบ บวกกับสิบสองซึ่งคือความยาวของแต่ละด้านของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้รวมกัน นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ถ้าเรารวมกันนะครับก็จะออกมาเป็นเลขสี่สิบสี่นั่นเอง โอเคนะครับ ต่อมานะครับเป็นลักษณะของโจทย์ที่เป็นเรื่องของร้อยละเปอร์เซ็นต์เกี่ยวกับเรื่องของราคาขายนะครับไม่มั่นใจว่าโจทย์จริงๆเนี่ยเขียนออกมาประมาณไหนนะครับแต่ว่าตัวเลขแล้วก็ความหมายเนี่ยก็จะออกมาในแนวนี้แหละนะครับข้อนี้นั้นนะครับผมลองพิจารณานะครับเพราะว่าร้านค้าติดเกินราคาจริงนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยขายในราคาที่ เจ็ดสิบ บาท จงหาราคาต้นทุนอันดับแรกนะครับเรามองก่อนว่าไอ้เจ็ดสิบที่เรามีเนี่ยมันไม่ใช่ราคาทุนเนี่ยใช่ไหมครับเขาว่าขายในราคานี้ก็คือตัวนี้คือราคาที่มันเกินจริง เจ็ดสิบนี่คือราคาที่มันเกินจริงไปโอเคไหมครับดังนั้นวิธีการนะครับเราต้องพิจารณาตรงที่เป็นเปอร์เซ็นต์ตัวนี้เราจะพบว่าราคาของเราเนี่ยเกินจริงถูกต้องไหมฮะ ราคาเกินจริงอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นวิธีการพิจารณาของเราก็คือเราจะต้องเอาตัว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาแปลความหมายก่อน โดยนะครับพยายามให้ตัวเลขหรือตัวข้อความที่เป็นข้อความคำแปลของเราเนี่ยคำตอบจะเป็นต้นทุนดังนั้นเราควรจะให้ต้นทุนอยู่บริเวณด้านหลัง เพราะวิธีการมองก็คือการมองแบบนี้ครับคำว่าเกินราคามา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าเราขายในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เห็นไหมฮะ ขายหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท จากราคาทุนถูกต้องไหมฮะ จากราคาทุนที่หนึ่งร้อยบาทแน่นอนว่าบรรทัดแรกที่เราเขียนแบบนี้เป็นการให้ความหมายตามนิยามของ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นตัวเกินเห็นไหม ต้นทุนหนึ่งร้อยเราขายสี่สิบอ่าหนึ่งร้อยสี่สิบแปลว่ามันเกินไปสี่สิบ สี่สิบ บาทซึ่งก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมครับ แต่โจทย์ข้อนี้เขากำหนดราคาในชีวิตจริงของเราที่เราจะขายจริงๆคือแค่เจ็ดสิบดังนั้นตรงนี้คำพูดเราก็จะมองว่าตัวนี้คือเจ็ดสิบที่เป็นการขาย นะครับจากราคาทุนจะจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้เมื่อเราคำนวณออกมาจะกลายเป็นคำตอบพอดีเลยเนื่องจากโจทย์ต้องการต้นทุน ดังนั้นวิธีการคือลักษณะของการเอาตัวเลขตัวนี้ครับคูณไขว้แล้วก็จับหนึ่งร้อยสี่สิบคูณไขว้ลงมาข้างล่างแบบนี้ เพราะฉะนั้นตัวเลขของการคูณกันของเราตัวนี้นะครับก็จะได้ออกมาเป็นนำเจ็ดสิบไปคูณกับเลขหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็หารด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบแบบนี้นั่นเอง เราลองใช้เจ็ดสิบหารเลยก็ได้นะฮะเจ็ดสิบ หนึ่งเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองจะได้หนึ่งร้อย สี่สิบจากนั้นหนึ่งร้อยที่อยู่ด้านบน นะครับหารกับเลขสองตัวนี้ครับหนึ่งร้อยหารด้วยสองผลลัพธ์ของเราออกมาก็จะมีค่าเท่ากับเลขห้าสิบนั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูในข้อนี้กันนะครับ ข้อนี้นะครับบอกว่าจำนวนนะครับทั้งหมด แปดจำนวนเนี่ยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่เก้านะครับโดย สี่จำนวนแรกเนี่ยจะมีค่าเฉลี่ยเท่ากับห้าถามว่า สี่จำนวนหลังเนี่ยมีค่าเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับข้อนี้นั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเขียนคำตอบเฉลยทั้งหมดก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะขออนุญาตเฉลยทีเดียวเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับประเด็นแรกนั้นเรามาโฟกัสที่คำว่าแปดจำนวนที่มีค่าเฉลี่ยเท่ากับเก้า พูดง่ายๆก็คือเราจะเอา เอ็กซ์ หนึ่ง ถึง เอ็กซ์ แปด นะครับที่เป็นจำนวนทีละตัวเนี่ยมาบวกกัน แล้วหารด้วยเลขแปด ตรงนี้การบวกกันแล้วหารด้วยเลขแปดจะกลายเป็นค่าเฉลี่ยซึ่งข้อนี้ค่าเฉลี่ยก็คือเก้านั่นเอง จากนั้นวิธีการคำนวณก็คือเราจะย้ายข้างแปดที่คูณที่หารอยู่ตรงนี้นะฮะย้ายขึ้นไปคูณฝั่งนี้เพื่ออะไรครับเพื่อหาว่าผลบวกของทั้งแปดตัวเนี่ยจะมีค่าเท่ากับเลขอะไรนะซึ่งจะพบว่าถ้าเราเอาแปดคูณไขว้ขึ้นไปนะครับเก้า แปด เจ็ดสิบสองหมายความว่าอะไรครับเลขทั้งแปดจำนวนตั้งแต่ เอ็กซ์ หนึ่ง ไปจนถึง เอ็กซ์ แปด เนี่ยเมื่อรวมกันก็จะมีค่าเท่ากับเจ็ดสิบสองนั่นเอง จากนั้นข้อความที่สองเขาบอกว่าสี่จำนวนแรกนะครับมีค่าเฉลี่ยเท่ากับห้าก็หมายถึงผมลองตัดเฉพาะตัวเลขตั้งแต่ เอ็กซ์ หนึ่ง ถึง เอ็กซ์ สี่ นะครับมาลองบวกกันแน่นอนว่าเอาจำนวน เอ็กซ์ หนึ่ง ถึง เอ็กซ์ สี่ มาบวกกันเนี่ยมีแค่สี่จำนวนดังนั้นถ้าจะหาค่าเฉลี่ยก็คือการหารด้วยสี่ จับเท่ากับห้าเนื่องจากห้าคือสิ่งที่โจทย์กำหนดไว้ใช่ไหมครับ คิดเหมือนเดิมเลย คิดเหมือนเดิมเลยนั่นก็คืออะไรครับนำเอาสี่นะครับย้ายขึ้นไปคูณไขว้ครับก็จะเห็นว่าสี่เนี่ยคูณกับห้าได้ยี่สิบหมายถึงอะไรเอ่ยสรุปว่าอ๋อ เอ็กซ์ หนึ่ง ถึง เอ็กซ์ สี่ ของเราที่รวมกันอยู่เนี่ยจะมีค่าเท่ากับยี่สิบแค่นั้นเอง จากนั้นเราจะเห็นว่าสี่ตัวแรกที่รวมกันเมื่อได้ยี่สิบ แต่ทั้งหมดแปดตัวเนี่ยคือเจ็ดสิบสองใช่ไหมครับดังนั้นผลรวมของสี่จำนวนหลังเนี่ยก็จะต้องเกิดจากการเอาเจ็ดสิบสองก็คือทั้งแปดตัวตั้งแล้วลบด้วยยี่สิบก็คือของสี่ตัวแรก จะทำให้เราได้ว่าสี่ตัวหลังเนี่ยผลรวมจะออกมาเป็นห้าสิบสองนั่นเองเราต้องการค่าเฉลี่ยเลยเอาสี่ไปหารผลบวกของสี่จำนวนหลังดังนั้นเอาห้าสิบสองมาหารสี่ผลลัพธ์ก็จะออกมาเท่ากับสิบสามเพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ตอบสิบสามนั่นเองโอเคนะครับ ต่อไปมาดูโจทย์ข้อนี้ครับโจทย์เขาบอกว่าคนอินเดียนะครับติดเชื้อสามสิบเจ็ดล้านคนนะครับโดยคิดเป็นการติดเชื้อร้อยละ สองจุดห้า ของประชากรทั้งหมดถามว่ามีประชากรทั้งหมดเท่าใด เห็นว่าข้อนี้นั้นก็ไม่ได้เป็นข้อสอบที่ซับซ้อนอะไรนะครับแต่เราจะโฟกัสที่โจทย์ที่เขาบอกว่าการติดเชื้อร้อยละ สองจุดห้า เดี๋ยวเราจะเอามาแปลความแน่นอนว่าข้อนี้เป็นการถามประชากรทั้งหมดดังนั้นคำตอบที่อยู่ด้านหลังจะต้องออกมาเป็นรูปของการเขียนในแนว ประชากรทั้งหมดนั่นเองมันวิธีการนะครับ step แรกพิจารณาที่ตรงนี้ครับติดเชื้อร้อยละ สองจุดห้า หมายถึงอะไรเอ่ยหมายถึงเรามีคนติดเชื้ออยู่เท่าไหร่ฮะ คนติดเชื้อ สองจุดห้า คน ถูกต้องไหมฮะ คนติดเชื้อ สองจุดห้า คนจากทั้งหมด อ่าจากทั้งหมดตัวนี้ประเด็นแรกเราต้องคิดถึงหนึ่งร้อยไว้ก่อนเนื่องจากตัวนี้มีคำว่าร้อยละเห็นไหมฮะ ดังนั้นจากทั้งหมดหนึ่งร้อยคนแบบนี้ ทีนี้โจทย์บอกว่าติดเชื้อสามสิบเจ็ดล้านใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้จะเขียนยังเป็นคนติดเชื้ออยู่แต่เปลี่ยนตัวเลขใหม่ละเป็นตัวเลขที่โจทย์กำหนดก็คือสามสิบเจ็ด ล้านคนดังนั้นผมใส่ตัวที่เป็นลักษณะของศูนย์เข้าไปนะครับเพื่อให้มองเป็นสามสิบเจ็ดล้านได้แล้ว จากทั้งหมดเท่าไหร่จะเห็นว่าตัวนี้ก็จะเหมือนกับข้อที่ผ่านๆมาเมื่อกี้นะครับนั่นก็คือวิธีการเราจะต้องคูณไขว้เห็นไหมฮะแล้วก็คูณไขว้ สองจุดห้า ลงมาดังนั้นคำตอบข้อนี้จะเป็นลักษณะสามสิบเจ็ดล้าน นะครับคูณอยู่กับหนึ่งร้อย แล้วก็หารด้วย สองจุดห้า แบบนี้นั่นเองโอเคไหมครับ ดังนั้นข้อนี้ถ้าเราจะลองพิจารณาตัวนี้นะครับถ้าเรากำหนดให้ตัวนี้ เอาสิบคูณเข้าไปเพื่อให้อะไรครับเพื่อให้ สองจุดห้า เนี่ยกลายเป็น ยี่สิบห้า เมื่อเอาสิบคูณเข้าสิบจะต้องคูณเข้าบริเวณด้านบนด้วยจะทำให้เราได้ว่าถ้าเราเอาร้อยไปคูณสิบตัวนี้จะกลายเป็น หนึ่งพัน ยี่สิบห้า ตัดทอนกับ หนึ่งพัน ถ้าเรามองตัวนี้จะง่ายกว่าใช่ไหมฮะนั้นจะเท่ากับ สี่สิบ พูดง่ายๆก็คือถ้าเราตัดทอนบริเวณตัวเลขนี้เลยเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ สี่สิบ เช่นกันนั่นเอง โอเคนะครับดังนั้นเอา สี่สิบ ที่ได้นะครับไปคูณกับ สามสิบเจ็ด ล้านคำตอบของเราเนี่ยก็จะมีค่าออกมาผมขออนุญาตเขียนไว้ตรงนี้นะครับนั่นก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านคนนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ถ้าเป็นคำตอบหรืออยู่ในช้อยก็จะมีลักษณะของคำตอบก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ แล้วตัวนี้เขียนว่าตัวนี้เป็นล้านคนได้เลยนั่นเองโอเคนะครับ ต่อมาครับโจทย์ข้อนี้นะครับเขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยฉีดวัคซีนไปสี่ส่วนสิบหกนะครับแล้วก็มีผู้หญิงเนี่ยห้าสิบหกคนถามว่าจำนวนผู้ชายที่ฉีดวัคซีนเนี่ยมีทั้งหมดกี่คนเพราะแน่นอนว่าข้อนี้โจทย์มีการกำหนดมาให้อยู่สองอย่างเราต้องค่อยๆวิเคราะห์ก่อนนะครับอันดับแรกเนี่ยเขากำหนดให้ผู้ชายแต่มาในรูปของตัวอัตราส่วน แล้วก็มีการแยกให้ผู้หญิงเนี่ยออกมาเป็นห้าสิบหกคน ดังนั้นข้อนี้นะครับจากบริเวณนี้การที่เขาบอกว่ามีผู้ชายสี่จากสิบอ่าสี่จากสิบเอ็ดส่วนนะครับ ตรงนี้นะตัวนี้เป็นผู้ชาย สี่ส่วน ถูกไหมฮะ เป็นผู้ชายสี่ส่วนจากสิบเอ็ดนะ ดังนั้นแสดงว่าเราจะต้องพิจารณาต่อว่าเอ๊ะตรงนี้ถ้าผู้ชายมีแค่สี่ส่วนผู้หญิงจะต้องมีเจ็ดส่วนแน่นอน ถูกต้องไหมครับแต่ทีนี้ถ้าเรามองว่าเจ็ดส่วนตัวนี้คือผู้หญิงและโจทย์เนี่ยกำหนดให้ผู้หญิงก็คือเท่าไหร่ ห้าสิบหกเราก็จะนำมาเทียบบัญญัติไตรยางศ์เพื่อหาผู้ชายนั่นเองนะครับ ดังนั้นประเด็นสำคัญของข้อนี้ก็คือผู้หญิงของเราเนี่ยนะครับ เจ็ดส่วนที่เราคิดเมื่อกี้นะครับ มีค่าเท่ากับห้าสิบหกคน ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นถ้าบริเวณนี้เป็นชายแค่สี่ส่วนล่ะ จะมีคนทั้งหมดเท่าใดมันวิธีการก็ยังจะต้องอาศัยลักษณะของการคูณไขว้อยู่เหมือนเดิมชัดเจนไหมครับก็จะได้เป็นลักษณะของเอาเลขสี่คูณกับห้าสิบหกครับ แล้วเราก็จะหารด้วยเลขเจ็ด เอาท่องสูตรคูณแม่เจ็ดนะครับ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เจ็ด แปดได้ห้าสิบหกตัดทอนกันเรียบร้อยจะได้ออกมาเป็น คำตอบก็คือสี่คูณแปดแล้วหารด้วยหนึ่งคำตอบก็คือแปดคูณสี่หารหนึ่ง แปด สี่ สามสิบสองดังนั้นคำตอบข้อนี้จึงตอบสามสิบสองนั่นเองโอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มีลักษณะของแนวข้อสอบมาฝากกันประมาณนี้นะครับยังเหลืออีกหนึ่ง อี พี ที่ผมกำลังเฉลยอยู่นะครับยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ลองพิจารณาใน อี พี ถัดไปไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ